สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปแนะนำรถยนต์มือสองสภาพสวยและพร้อมใช้งานกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรถกระบะ4ประตูโฟร์วิลนะครับสำหรับเอาไปใช้งานในไร่ในสวนในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับก่อนจะไปรับชมรายละเอียดของคลิปนี้ก็ขอฝากทุกคนอย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ รถคันนี้นะครับก็คือกระบะ Mitsubishi Strada Grandis นะครับเป็นกระบะ4ประตูเครื่องยนต์ดีเซล 2,800 cc นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นตัว 4 วินตัวรถคันนี้เป็นปี 2001 นะครับ ส่วนสีสันภายนอกนะครับก็มาในสีทูโทนสวยมากๆนะครับเป็นสีแดงตัดกับสีเทานะครับ และสภาพโดยรวมของตัวถังนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ตัวถังและโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบๆคันกันนะครับผมสำหรับที่ด้านหน้ารถนะครับโคมไฟคู่หน้าอันนี้ผมเปลี่ยนใส่ของใหม่มาให้นะครับเนื่องจากของเดิมก็เริ่มจะหมองมีคราบเหลืองๆบ้างนิดหน่อยนะครับผมก็เปลี่ยนของใหม่ใส่ให้ดีกว่านะครับ โป่งล้อด้านข้างทั้ง4ข้างนะครับก็เป็น โป่งล้อชิ้นส่วนเดิมๆจากโรงงานนะครับแล้วก็มาพร้อมกับบันไดข้างซ้ายขวานะครับเป็นบันไดข้างของเดิมนะครับของตรงรุ่น ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับโคมไฟท้ายทั้งสองข้างนะครับก็อยู่ในสภาพใหม่นะครับไม่มีแตกลายงานะครับผมฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายเดิมๆนะครับเปิดปิดง่ายมากๆเลยเดี๋ยว ด้านบนกระบะก็จะมีพื้นปูกระบะแม็กไลเนอร์นะครับ เท่าที่ดูนะครับก็เป็นรถที่ไม่ได้ใช้งานบรรทุกหนักนะครับด้านบนกระบะก็ไม่มีร่องรอยของการบรรทุกของหนักนะครับ ส่วนล้อแม็กและยางนะครับก็จะเป็นล้อแม็กออฟโรดนะครับขนาด16นิ้วนะครับผมยางก็จะเป็นยางฮันคุกนะครับสภาพดอกก็ถือว่าดอกยังดีอยู่นะครับใต้ท้องคัสซีนะครับก็ไม่มีผุนะครับคัสซีเดิมๆเลย ใต้ท้องก็แห้งๆไม่มีน้ำมันหยดนะครับ ยางอะไหล่ก็อยู่ครบนะครับและที่ใต้พื้นกระบะก็ไม่มีผุเลยครับ เปิดประตูมาสำรวจรายละเอียดภายในกันต่อนะครับ สำหรับเบาะของคันนี้นะครับ ก็เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่ได้มีการหุ้มมาใหม่นะครับ เป็นเบาะผ้าทูโทนนะครับ สีดำตัดกับสีเทา สภาพของเบาะถือว่าสภาพใหม่และสะอาดมากนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยก็จะมีแอร์แบ็กนะครับ ส่วนสภาพของช่องแอร์หน้ากากแอร์นะครับ ก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับ สวิตช์ต่างๆก็ไม่มีชำรุด ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 4 วิน แผงประตูนะครับ ก็จะหุ้มไว้ด้วยผ้าลายเดียวกับเบาะนะครับ ซึ่งแผงประตูทั้ง 4 บานก็อยู่ในสภาพที่สวยสะอาดมาก เบาะด้านหลังก็ไม่มีขาดเช่นกันนะครับ ถือว่าภายในก็สะอาดและก็น่าใช้งานมากครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ และก็ตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของรถคันนี้คือเครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซี นะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งแก้ไขอะไรมานะครับ ส่วนคานหน้านะครับ ให้ดูชัดๆเลยเมื่อสักครู่ รอยอาร์คอยู่ชัดเจนมากนะครับ คานหน้าเดิม ฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันดูด้วยครับ เลขไมล์นะครับ ก็วิ่งไป 220,000 กว่ากิโลนะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงนิ่มเสียงเพราะนะครับ เครื่องยนต์ทำงานปกติ ไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะครับ ก็ผมจะลองชักก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาให้ดูนะครับ เครื่องแน่น เครื่องไม่หลวมนะครับ ไม่มีควัน ไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมา ส่วนระบบไฟฟ้าต่างๆภายในรถนะครับ กระจกหน้าต่างทั้ง 4 บานก็ขึ้นลงได้ครบทั้ง 4 บานนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ ก็สามารถปรับเลนได้ด้วยระบบไฟฟ้า ระบบแอร์เย็นนะครับ เพลงเพราะนะครับ เกียร์ 4 ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวไปทดลองขับดูนะครับ เมื่อเข้ามาที่ 4 High นะครับ ไฟรูปล้อ 4 ล้อสีเขียวดวงนี้ก็จะขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปทดลองขับกันเลยครับ ก็ถือว่าการทำงานของระบบเกียร์โฟร์นะครับใช้งานได้สมบูรณ์ดีมากนะครับ แล้วก็เมื่อผมจอดรถนะครับปลดจากขับ 4 เป็นขับ 2 นะครับ ไฟรูปล้อ 4 ล้อสีเขียวก็จะ ดับนะครับ ไม่มีการกระพริบค้าง และสำหรับราคาขายของรถคันนี้นะครับ ผมตั้งราคาขายเอาไว้ 179,000 บาทเป็นราคาเงินสดนะครับ กับรถ กระบะ 4 ประตู 4 วินนะครับ Mitsubishi Strada Grandis 2.8 นะครับ เป็น กระบะเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ใครที่กำลังมองหารถเพื่อเอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็นัดหมายดูรถได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างได้เลยนะครับ รถคันนี้สามารถดูได้ที่ถนนนวมินทร์ซอย 74 กรุงเทพมหานครนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาด ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับการรีวิวรถในคลิปนี้ ก็ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ